เพลงนี้อาจารย์นพนันท์ขวัญประภาแต่งจากเรื่องจริง
เรื่องจริงของชีวิตอาจารย์เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับที่อาจารย์พบเจอมา
ครับผม
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา เสียเวลาต้องกลับมาเสียใจ พอเห็นคาเฟ่ ใจฉันเว อกสั่นหวั่นไหว ปวดร้าวทรวงใน ยังเสียวหัวใจ ไม่ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับต่อไปกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเพชรกังวานไทยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนที่
เอาอยู่ก่อนเหรอ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าฟ้าดลใจ
หมดฝนต้นหนาวหนาวกายหนาวใจคน คงสุขใจล้นถ้ามีคนกอดนอนแนบข้าง ผ้าห่มร้อยผืนหรือจะชื่นกับกอดน้องนางอยู่หอร่วมเตียงเคียงข้างแอบสร้างวิมานในใจ เหงา คืนนี้มันเหงาเหงาเหงา อยากกอดแก้มขาว หนาวจนเป็นไข้ หนาวสวงสถานที่ต้องการคือสาวหน้าใส เนื้อคู่ผมนี้อยู่ไหน รู้ใจที่สุดคือฟ้า ฟ้า เมตตาผมหน่อยได้ไหม โปรดจงเห็นใจ หาเจ้าสาว อ่อยผมอยากแต่งงานมีลูกหลานพ่อแม่รอคอยได้โปรดเห็นใจสักน้อยจริงใจรักจริงหวังแต่ง ฝน โปรยปลายสุดท้ายแล้วนะ เมื่อลมพัดมา ลมช้าอย่าพัดมาเกรง หนาวสวงสถานที่ต้องการคือสาวแก้มแดงได้โปรดอย่าได้อย่าแน่ อยากแต่งจริงๆฟ้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิษณุด้วยนะครับ FC ของเรานะฮะมาให้กำลังใจ
ผู้บ่าวสองเมียครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากแล้วก็หลายๆท่านด้วยวันนี้ให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณแฟนเพลงของคุณพ่อไวยพจน์ สอนเพชรสอน
สอนเพชรสุพรรณนะฮะ
ขอโทษทีครับ ฟ้า เมตตาผมหน่อยได้ไหม โปรดจงเห็นใจ หาเจ้าสาวให้หน่อยผมอยากแต่งงานมีลูกหลานพ่อแม่รอคอยได้โปรดเห็นใจสักน้อยจริงใจรักจริงหวังแต่ง ฝน โปรยปลายสุดท้ายแล้วนะ เมื่อลมพัดมา ลมพัดแล้วพัดมาแจ้ง หนาวสวงสถานที่ต้องการคือสาวแก้มแดงได้โปรดอย่านายอย่าแน่ อยากแต่งจริงๆฟ้า จ๋า
ขอบคุณนะครับฝากติดตามผลงานได้ YouTube ใหม่กำลังสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ยอดแสงจันทร์และเพชรกังวานไทยนะครับ
เพชรกังวานไทยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับตอนนี้ก็ไปกับศิลปินนักร้องที่คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับกับไวยพจน์น้อยรับใช้ด้วยงานเพลงที่มีชื่อว่าบวชพระ ดีกว่า
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ มันแปรเลยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟัน อายุก็สั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาความสงบใจ อารมณ์ลงไปไม่ขอใหญ่ ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ช้างกลับได้ดีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แก่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา ทำบุญ ขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโหดได้บวชมีช ใคร บวชพึ่งพระไตรด้วยความสุขลำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ของบวชลงไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย พอ พอ ว่าไงลูกเอ้ย โอ้สุดยอดเลยพ่อมึงจริงๆเลย ศรเพชรนะ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณ ที่ป่านา ทำบุญ ขอขอบพระคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามคนแต่บวชมีพราย บวชพึ่งพระไตรด้วยความสุขงาม บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ
ขอถ่ายรูปกับน้องหน่อย
ของบวชลงไป
แต่ว่าเจ๊ไม่ต้องไลฟ์นะ
ให้บุญครอบงาม บวชพระแล้วได้หลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
ให้ลีไปถ่ายให้
เลย สวัสดีครับสวัสดีครับขออีกสักเพลงเถอะ ไหนๆก็มางานรำลึกถึงพ่อศรเพชรศรสุพรรณเนาะ
เต็มที่เลยพ่อ
เอาเพลงศรเพชรสักหน่อยเนาะ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ฟังเอาเอง
3 ทุ่มกว่าค่ะน่าจะ3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มอ่ะ
เสียงนี้ที่ดังยังเอ่ยเองฟังจำได้หรือเปล่า อย่างนี้ ว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เองตายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับสุพรรณเสียเถิดรี ชาตินี้ตามเองจนแพ้พวกรุง มาไม้มัน
โอ้
ปรบมือด้วยนะครับ หนุ่มสุพรรณเสียงดี
ถ้าอยากจะหาเลข2ตัว929ไปที่แผงที่โจได้
ครับผม
อ่ะวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะครับครอบครัวคุ้มฉายา นะครับท่านนายกสมบัติของเรานะครับที่ดูแลและก็คอยอำนวยความสะดวกให้เราทีมงานศรสุพรรณนะครับได้มาจัดงานตรงนี้ศิลปินท่านต่อไปครับพี่ใหญ่
ต้องยิ่งใหญ่แล้วล่ะ
เอาแบบยิ่งใหญ่เลย เพื่องานไม่เสียเวลาครับปรบมือดังๆให้การต้อนรับกับน้องนัน อนันต์ ไมค์ทองคำอีกสักครั้งหนึ่งครับ
พี่เป็นคนจนจึงต้องจำทน ทำงานด้วยแรง เหมือนดังกำเหมือนน้ำน้องพรางโอ้ยก็แพง เรียกสินสอดเสียเพ ให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนา ที่ทำเว้นกรรมโอ้ยก็แพง มาเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทั้งปี
ปรบมือให้กับน้องแพรสอนสุพรรณครับ งานใหญ่เลยพี่ครับ
พี่จงปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ ขอพี่ ไม่มีจะขาย ขายวัวขายควาย
จะลืม รักเจ้า อยากฟังโอ้
คนที่สามนะเจ๊ของอ่ะ คนที่สามคนที่สาม อีนี่
ากจนเหลือ น้องจะ รับได้ไหม
เป็นงานแรก ที่หัวหน้าวงเราร้องเพลง
สัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ ของพี่ ไม่มี จะขาย จะขาดหัวขาด พี่ก็อายคนเขาจะนินทา
มาลัยบ้านสีสันนะคะ ให้แม่กุ้งทองค่ะ
ฝากน้องแขกเอาไว้ด้วย
วานกดปิดหน่อยเจ๊
ผมดีใจมากครับวันนี้ได้ร้องนะครับ ให้ผมได้ไปทำบุญเยอะๆเลยครับ
น่าจะประมาณ10 กว่าปีที่ขึ้นเวทีร้องเพลงใหญ่ๆอย่างนี้
ครับผม เอาเหรอครับ
ปกติร้องแต่ในห้องคาราโอเกะอย่างเดียว
โอ้โห
โดนบังคับ เขาอยากร้องด้วย
ก็อยากให้ร้องเลยครับวันนี้ก็ อีกปีนะที่ได้มานะครับว่าปีที่แล้วไม่ได้มาครับปีนี้ก็เลยต้องมาให้ได้นะครับก็ ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับฮะขอไว้นะครับถ้าขอไว้มองไม่ชัดนะครับ เสียแสงครับ ขอบคุณครับ ก็เบอร์เวนะครับที่ได้มาทุกปีนะครับก็ได้เจอ พี่ๆในวงนะครับพี่โรดีครอบครัวพี่แขกนะครับก็ ต้อนรับอย่างดีนะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับแฟนๆของพ่อศรเพชร ศรสุพรรณ นะครับทุกท่านเลยนะครับนะฮะในปีนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับเดี๋ยวสักเพลงหน่อยพี่น้อง
มอบหน้าที่ให้น้องนันต่อเลยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรบมือกับพี่แขกหน่อยครับผมผู้จัดการวงของเราครับ
ให้แม่กุ้งคล้องนะคะมาลัยบ้านสีสัน
หน้าแดงเหมือนร้องเพลงเดียวกันนั่นแหละ
ขอบคุณทุก
ครับผม แค่นี้ก็ได้หลายคลิปแล้วไปครับ
ยอดที่แม่ซื้อเบอร์นะคะแล้วก็
ขอบคุณมากครับผม
แม่ที่สมทบมาด้วยค่ะ อ่ะส่งต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มีคนตั้งเป็นล้านเดินผ่านชีวิต แต่ฉัน ไม่เคยคิด รักใคร จนโลกหมุนให้เธอมาเจอกับฉัน พบมานานนานจนเป็นคนรู้ใจ สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ช่วยกันช่วยกัน ขอให้คำจากใจ ให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ความของตั้งเป็นล้านมีเธอตรงนี้ หมดแล้วความเหงา แววตา หากฉันเป็นคนที่ใจเธอตามหา อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ไหม สุขที่เธอข้างกายแดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอให้คำจากใจให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่ง คน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตแดนดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา
คำตอบของชีวิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณสุขมือครับขอบคุณนะครับ
ว่าไงครับ
ร้องต่อครับ
เดี๋ยวฟังกันต่อนะครับงานเพลงนี้เป็นงานเพลงของน้องนันเอง
ครับผม
นะครับออนไลน์
ไม่ทางเลยครับผม
นะครับผม ขยับได้
ขอบคุณนะครับอะไรครับ
เต้นได้
เจ็บจริงนะจ๊ะแม่คุณผิวพรรณและหุ่นเธอสวยบาดใจ เปิดเฟซขึ้นมาที่ไรต้องกดหัวใจส่งไปทุกที แม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้สวดทรงโซพีสวยและบาดใจ เก่งจริงนะจ๊ะแม่ค้าอะไรเฟซมา confirm ส่งฟรี หากได้น้องมาเป็นแฟนพาเดินควงแขนมันคงจะดี หลงรักแม่ค้าแล้วสิ ว่าไงคนดีแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์คนสวยตอบแชทพี่ด้วยนะจ๊ะคนดี จะขายทุกอย่างใช่ไหม แล้วหัวใจซื้อได้ไหม ลดเลขจะแถมหรือฟรี CF confirm ให้ทีอยากจะซื้อของดี จากแม่ค้าออนไลน์ เก่งจริงนะจ๊ะแม่ค้าแม่ค้าแชทมาใจคอไม่ดี กลัวว่าแม่ค้าออนไลน์จะแจกหัวใจ ส่งให้ฟรีฟรี หลงรักแม่ค้าแล้วสิ ว่าไหมคนดีแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์คนสวยตอบแชทพี่ด้วยนะจ๊ะคนดี จะขายทุกอย่างใช่ไหม แล้วหัวใจซื้อได้ไหม ลดเลขจะแถมหรือฟรี CF confirm ให้ทีอยากจะซื้อของดี จากแม่ค้าออนไลน์ เก่งจริงนะจ๊ะแม่ค้าแม่ค้าแชทมาใจคอไม่ดี กลัวว่าแม่ค้าออนไลน์จะแจกหัวใจส่งให้ฟรีฟรี หลงรักแม่ค้าแล้วสิ แม่ค้าคนดีแม่ค้าออนไลน์หลงรักแม่ค้าแล้วสิมาเป็นแฟนพี่ นะแม่ค้าออนไลน์
ไม่ครับบ๊ายบายครับผม
ขอบคุณมากครับ
ไหนๆวันนี้คุณมาเวทีของถือว่ารำลึกการจากไปของพ่อศรเพชร ศรสุพรรณครบ4 ปีแล้ว
ครับผม
ขออีกสักเพลงก่อนที่คุณจะไป ขอเป็นเพลงของ พ่อศรเพชรสักเพลง
ลองด้วยกันนะพี่
อะไรนะ
พี่เกียรติร้องกับพี่สักเพลงได้ไหมฮะ
เสียงเป็นทำไมเนี่ย
เนี่ย
เดินสายอยากพอได้
หัวหน้าเมื่อกี้ร้องแล้วเหลือพี่อะไรเนี่ย
เหลือพี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ช่วย
ลามาเอาพี่เลยนะพี่เพลงนะ
เอาเป็นขอเป็น โชคดี
เอาชุดโชคดี
โชคดีเธอจ๋า
ฮะ
โชคดีของแฟนครับโอเค
โชคดีครับแฟนครับ เดี๋ยวนะทีนะครับ ไม่ตก ให้ร้องช่วงคอควายหรือกอไก่ครับ โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงาน ค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย ขอให้โชคดี ทุกค
เอาไปให้สักทีสิ
น บายบา
เอาเพลงสุดท้ายแล้ว
ยครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมมาอีกคน หวังว่าแฟนๆทุกคน คงจะไม่รีบด่วนลืม ผม นี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆ
แล้วแม่เล็กก็ไม่เสนออะไรนะ
ใจแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืม ที่ปรบมือกันให้ครั้งหนึ่งจะไม่ลืมจนชั่วชีวิต โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ โช
ปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี ครับแฟน
ปรบมือดังๆครับ ครับผม
โอ้พี่
เป็นไงครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ช่วยน้องได้เยอะเลยเนาะ
ตอนแรกกับพี่ก็ช่วยแต่พี่ยืนด้านหลังเนี่ย ก็เลยหยุด
ครับผม ขอบคุณนะครับอันนี้ให้ผมหรือว่าใส่พี่ เอาให้ผมครับ คุณ น้อยสิ ขอบคุณที่มาร่วมงาน
ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับของพ่อสอนสุพรรณนะครับแล้วขอบคุณพี่แขกก็รวมไปถึงครอบครัวพี่ๆนักดนตรีครูดนตรีอาจารย์ดนตรีทุกท่านนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ เดี๋ยวต้องให้นักดนตรีไม่ใช่นักร้องคนใหม่ขึ้นมาต่อแล้วครับผมนะ
ยัง มีศิลปินอีกหลายท่าน
ครับยังมีหลายท่านนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งกับน้องชายที่น่ารักครับนัน อนันต์ ไมค์ทองคำขอบคุณมากครับ ครับไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่าศิลปินยังมีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับพี่บอลเชิญยิ้มก็มาแล้ว